สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปดวงคลิปนี้นะคะ เราจะมาส่อง มือที่สามได้เจอฤทธิเดชของคนรักเก่าของคุณแล้วหรือยังนะคะ เจอเรื่องอะไรบ้าง ส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะ รักสามเศร้าเราหลายๆคนเดี๋ยวเรามาดูกัน เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม Saturn เกิดวันเสาร์ธาตุไฟ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส ธาตุดิน Taurus ราศีพฤษภ ธาตุดิน Mercury คนเกิดวันพุธธาตุน้ำ มาราศีเมษราศีพิจิก Aries ราศีเมษธาตุไฟ Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขา เราหลายๆคนมี สาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า หนึ่ง สิบแปด สอง แล้วก็ยี่สิบสี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความสัมพันธ์ ของมือที่สามและคนรักเก่าของคุณตอนนี้เวลานี้นะคะ เขากำลังจะ เจออุปสรรคเจอปัญหา เรื่องราวอะไร อยู่ณตอนนี้เวลานี้ ขอส่องดูความสัมพันธ์หน่อย พวกเขาเจออุปสรรค เจอปัญหาอะไรกันอยู่ The Lover นะคะ The Lover ก็รักกันอยู่นะนะคะ ก็มีความที่แบบเออ รู้สึกว่าเจอคนที่ใช่ นะ เจอเนื้อคู่ เจอกันและกันนะคะ แล้วก็สร้างครอบครัว แต่ว่า ความรักความสัมพันธ์ตรงเนี้ย มันเหมือนกับ อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะ ที่อาจจะมีความรู้สึกไปปันใจให้กับคนอื่น ในขณะที่ ยังมีครอบครัว นะคะ มีความสัมพันธ์อยู่นะคะ อาจจะเป็นมือที่สามก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณด้วยก็ได้ ที่รู้สึกว่า ไปเจอคนที่ รู้สึกดีกว่ามือที่สาม หรือว่ามือที่สามไปเจอคนที่ดีกว่าคนรักเก่าของคุณ เพราะมันเป็นในเรื่องของการที่ มีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้น แล้วก็เริ่มปวดหัว นะคะ เริ่มปวดหัว เริ่มเครียดนะ เริ่มที่แบบเหมือน เออ ไม่น่าเลยอารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่เหมือนกับว่าไม่น่า เลือกคนคนนี้เลยนะ แทนที่จะเลือกคนคนนั้นรออีกนิด ก็อาจจะได้เจอคนที่ดีกว่าอารมณ์นี้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ ใครคนใดคนหนึ่งที่ ไปปันใจ นะ ไปรู้สึกดี ไปรู้สึกชอบนะ ความสัมพันธ์ใหม่เข้ามา นะหรือว่าคิดว่าตัวเขาเองไม่ควรที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้เลย นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าคือถ้าแบบรออีกนิดนึงนะ เออคนนั้นน่าจะดีกว่าคนนี้ นะคะก็เลยทำให้เหมือนกับว่าณตอนนี้เวลานี้สิ่งที่ทำได้ก็คือ อย่าเพิ่งเปิดเผยความรู้สึกอะไรออกไปให้ใครอีกคนหนึ่งรับรู้ ว่านะมีการปันใจมีการนอกใจ ให้คนอื่นไปแล้วนะคะไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้แล้ว ไม่ได้อยากเป็นครอบเป็นครัวกับคนคนนี้อีกแล้วนะคะอยากจะไป มองหาความสัมพันธ์อื่นแล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่อีกแล้ว นี่คือสถานการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นระหว่างมือที่สามกับคนรักของคุณก็ไม่รู้ว่าใครจะสวมให้ใครนะเขาอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มือที่สาม ได้เจอคนรักเก่าของคุณแผงฤทธิ์เรื่องอะไรบ้างแล้วนะคะมาดูกัน ตั้งแต่เขาไปเลือกกันและกันเนี่ยนะคะคนรักเก่าของคุณ แผงฤทธิ์แผงเดชอะไรให้มือที่สามได้เห็นแล้วบ้าง แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้มือที่สามได้เห็นนะคะ เป็นเรื่องอะไรบ้างคนรักเก่าของคุณเนี่ย Nine of Wands ก็มีการที่เหมือนกับว่าเออนะมีการพูด หรือว่ามีการเหมือนกับ ขายฝันให้กับมือที่สามนะบอกว่าอ้าวเราจะแต่งงานกับเธอนะ เออเราจะเก็บเงินค่าสินสอดเนี่ยมาสู่ขอเธอ จัดพิธีแต่งงานให้เธอแบบ ได้เชิดหน้าชูตาเนี่ยนะเธอไปกับเราก่อน เธอไปอยู่กับเราก่อน นะส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยเธอออกไปก่อนนะอารมณ์นี้นะคะ เหมือนกับว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยประมาณที่เหมือนกับหลอกล่อให้มือที่สามนะคะ จ่ายในเรื่องของค่ากินค่าอยู่ค่าบ้านค่ารถนะต่างๆไปก่อน แล้วคนรักเก่าของคุณเนี่ยนะคะจะมาจ่ายคืนให้มือที่สามทีหลังประมาณที่แบบชวนมือที่สามไปกินไปเที่ยวไปดื่มนะไปสังสรรค์ไปเฮฮาไปปาร์ตี้ไปแนะนำให้กับเพื่อนกับฝูงแต่คนที่จ่ายตังควักกระเป๋าจ่ายเนี่ยเป็นมือที่สามล้วนๆเลยนะคะแผงฤทธิ์นะตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะ ให้มือที่สามควักกระเป๋านะตั้งแต่เป็นแฟนกันแล้ว และ คนรักเก่าของคุณแผงฤทธิ์อะไรให้กับมือที่สามนะคะ คนรักเก่าของคุณ มีการที่แบบ ทำให้มือที่สามตุยใจโดยการที่หลอกล่อนะว่า จบ ความสัมพันธ์กับคุณมาเนี่ยคือแบบเออ คุณก็คือโหยหา เขามากเลยนะ คุณเนี่ยคือแบบเสียดายเขามากเลยรู้หรือเปล่าเนี่ยนะเหมือนมือที่สามโชคดีมากเลยที่ได้เขามาเป็นแฟนนะคะประมาณนี้เลยเหมือนกับว่าพูดสรรพคุณนะความดีของตัวเองให้มือที่สามได้ฟังว่าคุณเนี่ยร้องไห้กระจองงอแงเสียดายเขามากเลยรู้หรือเปล่าแล้วมือที่สามเนี่ยเป็นคนโชคดีมากเลยนะที่แบบเออหน้าที่การงานเขาก็ดีเนี่ยนะแล้วก็เงินเดือนรายได้ของเขาก็มีเยอะแยะมากมายพูดแบบคือเหมือนให้ความหวังมือที่สามว่ามือที่สามมาโชคดีที่ได้สามีได้คนรักที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานมีแต่คนยกย่องสรรเสริญนะขนาดตัวคุณยังร้องไห้เสียดายนะที่ได้เจอคนดีๆอย่างเขาอารมณ์นี้เลยนะพูดแบบยกยอปอปั้นตัวเองอะนะให้มือที่สามได้ยินนะว่ามือที่สามเนี่ยได้สามีดีได้คนรักดีนะรู้หรือเปล่านะพูดสรรพคุณของตัวเองนะคะและคนรักเก่าของคุณนะคะมีการที่เหมือนกับเอ่อเรียกว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับมือที่สามโดยที่เหมือนกับหลอกล่อให้มือที่สามเนี่ยยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างนะยอมทุ่มเททั้งกายแล้วก็ใจนะให้เงินใช้อีกต่างหากคือเหมือนกับว่าปนเปื้อนะในเรื่องของเอ่อเรียกว่าทำให้มือที่สามติดอกติดใจนะคะเรื่องกามอารมณ์เรื่องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างน่ะนะคะแล้วก็ให้มือที่สามทุ่มเทเงินเปเงินเปทองนะคะแล้วมือที่สามก็คิดว่าเขาได้รับความรักจากคนรักของคุณนะคะคือแบบมันก็เป็นเรื่องธรรมดานี่แหละที่แบบจะทำให้มือที่สามหลงรักหลงชอบนะคะติดอกติดใจเพราะว่านะคนรักของคุณเนี่ยนะอาจจะมีในเรื่องของความแพรวพราวนะคะเรียกว่ามีลีลาเด็ดนะทำให้มือที่สามเนี่ยติดอกติดใจคิดว่าเนี่ยคือความรักนะคะที่คนรักของคุณมอบให้ปนเปื้อให้แล้วก็นะมือที่สามก็เชื่อว่าคนรักของคุณรักเขามากนะคะก็เลยเหมือนกับมีการที่ทุ่มเททั้งตัวแล้วก็หัวใจแล้วก็เงินทองให้กับมือที่สามไปนะคะและคนรักของคุณแผงฤทธิ์แผงเดชอะไรอีกนะแสดงออกถึงการที่เหมือนกับว่าในความรักความสัมพันธ์ที่มาอยู่กับมือที่สามเนี่ยสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายนะคะประมาณหวงหึงนะคะมือที่สามแสดงออกเหมือนกับเป็นการที่ ทำให้มือที่สามคิดว่านะคนรักของคุณเนี่ยจะจริงจังกับเขาโดยที่แบบยกยอปอปั้นเชิดหน้าชูตาแนะนำให้คนนั้นคนนี้รู้จักนะให้ญาติพี่น้องให้ครอบครัวให้เพื่อนให้สังคมรู้จักเนี่ยประมาณที่เหมือนกับว่าคือแนะนำจนทำให้มือที่สามเชื่อใจว่าเออตัวมือที่สามเองเนี่ยนะเป็นภรรยาตัวจริงเป็นคู่รักตัวจริงจะแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่นะไปตลอดอารมณ์นี้เลยคือทำให้เชื่อใจทำให้ไว้ใจนะทำเป็นหึงทำเป็นหวงโน่นนี่นั่นนะคะจนมือที่สามรู้สึกแบบคือโอ้ยนะคะคิดว่าคนรักของคุณรักเขามากนะคะเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจสุดๆนะแล้วก็ยอมทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนะคะประมาณนี้เลยแล้วก็คนรักของคุณนะคะเหมือนกับว่าเขาน่าที่จะมีการที่เออถ้ามีคนมาพูดไม่ดีกับมือที่สามบอกว่ามือที่สามเนี่ยเออแย่งชิงความรักนะทำให้ครอบครัวคนอื่นแตกแยกนะคะคนรักของคุณก็จะบอกกับมือที่สามว่ามือที่สามเนี่ยมาด้วยความถูกต้องนะเออนะคะไม่ได้แย่งชิงใครมาฉันเนี่ยเป็นคนที่แบบมาอยู่กับมือที่สามเองอารมณ์นี้คือเหมือนกับว่ามีการที่พูดแก้ตัวให้กับมือที่สามบอกว่ามือที่สามเนี่ยเป็นคนที่มาด้วยความถูกต้องนะคะอย่ามาว่าคนของฉันนะอย่ามาว่าภรรยาสามีของฉันนะคือฉันรักเขาจริงๆอารมณ์นี้เลยนะคะก็เลยเป็นเหตุทำให้มือที่สามเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจคนรักของคุณนะในขณะที่คนอื่นเนี่ยเหมือนกับเหมือนรู้อะว่ามือที่สามนะกับความสัมพันธ์ของคนรักของคุณมาด้วยความไม่ถูกต้องแต่พอคนรักของคุณออกหน้าออกตาแก้ตัวแก้ต่างแทนแล้วมือที่สามยิ้มระรื่นนะคะฉันมาด้วยความถูกต้องจ้ะฉันไม่ได้ผิดศีลธรรมอะไรนะคะและคนรักของคุณแผงฤทธิ์แผงเดชนะคือการที่แบบเออความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะเหมือนกับว่าทำทำทีเหมือนตัวเองรวยทำทีเหมือนตัวเองเนี่ยมีหน้าที่การงานดีประสบความสำเร็จนะคะมีเงินเดือนมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่จะดูแลมือที่สามนะไม่ได้มาหลอกไม่ได้มาโกหกมือที่สามนะคะก็เลยทำให้มือที่สามเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจรายได้เงินเก็บที่มือที่สามมีเนี่ยมาปนเปื้อคนรักของคุณจนหมดหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่แบบไปชดใช้ หนี้สินของคนรักของคุณเนี่ยนะมือที่สามก็ควักกระเป๋าจ่ายหมดทุกอย่าง นะคะดูแลคนรักของคุณหมดทุกอย่างนะคะคือเชื่อใจสุดๆเลยนะแล้วก็คิดว่าตัวมือที่สามเองเนี่ยจะเป็นตัวจริงในความสัมพันธ์จะได้แต่งงานหรือว่าได้ใช้ชีวิตคู่ได้ออกหน้าออกตาในสังคมอะไรเงี้ยคนรักของคุณทำให้มือที่สามเชื่อใจไว้ใจมาก และคนรักของคุณก็มีการที่แบบแสดงออกให้มือที่สามได้เห็นว่ามือที่สามเนี่ยไม่มีทางเลยนะจะผิดหวังจากเขานะเพราะว่าคนรักของคุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ให้คุณเนี่ยไประรานไปราวีมือที่สามเลยประมาณแบบคือฉันจบแล้วฉันเคลียร์แล้วเออฉันจบกับความสัมพันธ์เก่ามาแล้วเนี่ยต่อไปนี้อนาคตของฉันจะมีแต่เธอเพียงคนเดียวเท่านั้นอารมณ์นี้เลยนะคะขายฝันสุดๆเลยคนรักของคุณเนี่ยนะคะที่จริงแล้ว นะคะตัวของเขาเนี่ยไม่มีไม่มีทรัพย์สินเงินทองมีแต่หนี้สินนะคะ มีแต่ค่าใช้จ่ายที่ไปเกาะนะคะมือที่สามอยู่นะแต่ก็มีในเรื่องของการงานนี่แหละที่แบบเหมือนกับว่าเชิดหน้าชูตานะมือที่สามก็คิดว่าตัวเองเนี่ยต่อไปในอนาคตข้างหน้าจะได้เป็นคุณหญิงคุณนายนะแต่ที่ไหนได้เธอไปโดนแมงดาเกาะนะคะเธอก็คิดว่าตัวของเธอเองเนี่ยนะคะได้รับความรักแต่ที่ไหนได้คนรักของคุณคือไม่ได้จริงจังไงเห็นไหม The Fool กับ หนึ่ง อ่า Queen of Cup ถือถ้วยเนี่ยไม่ได้มีความรักให้กับมือที่สามเลยเพียงแค่คนรักของคุณสิ้นไร้ไม้ตอกไม่รู้จะไปหวังพึ่งใครไงก็เลยคิดว่ามือที่สามเนี่ยเป็นคนที่มีเงินเดือนมีรายได้ร่ำรวยนะขอเกาะหน่อยแล้วกันเดี๋ยวถ้าแบบตั้งตัวได้เดี๋ยวฉันจะหาทางไปเองอารมณ์นี้แต่มือที่สามไม่รู้นะเพราะว่าคิดว่าคนรักของคุณไปอาศัยอยู่ด้วยแล้ว นะจะดูแลจะเลี้ยงดูปูเสื่อเป็นอย่างดีแต่ที่ไหนได้ในใจคิดตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าขอเกาะหน่อยเถอะ นะคะถ้าแบบฉันตั้งตัวได้เดี๋ยวฉันจะไปเองนะคะ คนรักของคุณไปอยู่กับมือที่สามไม่ได้มีความรักใดๆต่อมือที่สามเลยนะคะเพียงเป็น เหมือนกับว่าเป็นคนที่แก้ขัด ไปก่อนอารมณ์นี้นะคะที่ไหนได้ไม่รู้ความจริงนะมือที่สามเนี่ย และคนรักเก่าของคุณแผงฤทธิ์อะไรให้กับมือที่สาม นะก็ไปยกยอปอปั้นชื่นชมมือที่สามนะว่าเธอสวยเธอดีกว่าคนรักเก่าของฉันมากเลยนะเธอเป็นคนที่แบบเหมือนเรียกว่าทำให้ฉันหลุดพ้นนะจากวิบากกรรมชะตากรรมตรงนั้นเธอเป็นคนมาช่วยเหลือฉันมาฉุดฉันออกจากปัญหาตรงนั้นที่ไหนได้นะมือที่สามเป็นเหมือนเครื่องไม้เครื่องมือที่คนรักของคุณเนี่ยหลอกล่อจริงๆแล้วคนรักของคุณเสียใจมากๆกับการที่แบบ เหมือนผิดหวังนะจากความรักความสัมพันธ์จากคุณไปอ่ะนะแล้วก็ไป ดึงมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คิดว่านะจะให้มือที่สามเป็นคนที่ช่วยเยียวยาความรู้สึก หรือว่าเป็นตัวแทน หรือว่าเป็นเรียกว่าเออเป็นคนที่เหมือนกับว่าแก้ขัดนะคะ เป็นอะไรที่แก้ขัด หรือว่าเป็นอะไรที่เหมือนกับไปพึ่งพิงไปเกาะไปอาศัยอยู่ก่อนนะคะ แล้วค่อยไปมองหาคนใหม่ที่ดีกว่านี้อารมณ์นี้นะคะ ที่ไปอยู่กับมือที่สามเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าไปหลอกล่อไปโกหกไปหลอกลวงไปอาศัยอยู่นะคะ เพราะว่าต้องการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยคือแบบเยียวยาความรู้สึกจากการผิดพลาด จากการผิดหวังจากคุณนั่นเองนะคะ มือที่สามไม่รู้หรอกนะคะ คือได้มาในรูปแบบของการที่เป็นคนที่เหมือนกับไม่ได้ไม่เคยได้เป็นคนรัก หรือว่าไม่เคยได้รับความรักจากคนรักของคุณเลย พอถึงเวลาคนรักของคุณไปเจอคนอื่นที่ดีกว่า หรือว่าเบื่อมือที่สามเนี่ย หรือว่ามือที่สามไม่มีประโยชน์ หมดผลประโยชน์กับเขาแล้ว เขาก็จะทิ้งมือที่สามไป ไปเลือกความสัมพันธ์ใหม่นะ เพราะว่าไม่คิดจะผูกพันใดๆกับมือที่สามเลยนะ ดูสิแผลงฤทธิ์อะไร และมือที่สามรู้หรือเปล่านะคะ รู้ตัวหรือเปล่าเรามาดูกัน มือที่สามรู้ตัวไหมว่าคนรักของคุณเนี่ยนะคะ ไม่ได้รักแล้วก็หลอกล่อหาผลประโยชน์ รู้แต่ก็หลอกตัวเองหรือเปล่านะคะ มือที่สาม The Devil in Reverse นะ ก็แก้ขัดนั่นแหละนะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ได้ไปเนี่ย มันไม่ได้มาจากความรัก แล้วเขาก็ไม่ได้คิดอยากจะผูกพันกับมือที่สามเลย เป็นแก้ เออ เป็นการที่แก้ขัดอะไปก่อนนะคะ คือของฟรีอะ ได้มาในรูปแบบของฟรี ตังก็ไม่ได้จ่ายนะคะ แล้วก็มีความสุขระรื่นนะ มือที่สามก็ปนเปื้อ ก็คิดว่าคนรักของคุณเนี่ย จะมอบความรัก จะมอบความมั่นคง จะมอบความสุขให้ที่ไหนได้ คนรักของคุณขายฝันให้กับมือที่สาม กอบโกยเอาความสุข แล้วก็หาผลประโยชน์ใส่ตัวเอง แล้วก็คอยที่จะมองหาความสัมพันธ์อื่น หรือแม้กระทั่งถ้าหากคุณให้โอกาสนะคะ ให้คนรักของคุณกลับมาเนี่ย คนรักของคุณก็พร้อมที่จะกลับมาหาคุณนะ คือไปอยู่กับมือที่สามเฉยๆแหละ แล้วก็ไม่คิดสงสารมือที่สามเลย แม้แต่นิดเดียวเพียงแค่ไปอยู่เพื่อรอโอกาสที่จะกลับมาหาคุณ ดู The Lover หรือว่าอาจจะไปหาความสัมพันธ์อื่น หรือว่าเป็นแบบนี้ไปตลอดอะนะ คือวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ ถ้าแบบคุณให้โอกาสคนแบบนี้นะ หรือแม้กระทั่งมือที่สามก็อาจจะเป็นคนที่รับเวรรับกรรมจากคุณเลยก็ได้ เพราะว่าคนที่ คนที่คนรักของคุณรักมากที่สุดก็คือคุณนะเขาไม่ยอมทิ้งคุณไปไหนนะแม้ว่าเขาจะไปมองหาความสัมพันธ์อื่นหรือแม้กระทั่งไปอยู่กับมือที่สามเขาก็ไม่คิดจะอยู่กับมือที่สามไปตลอดชีวิตเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รักและไม่คิดจะผูกมัดด้วย นะคะคือเขาเหมือนกับว่า คิดอยากจะกลับมาหาคุณตลอดอ่ะคนที่เขารักคือคุณแต่คุณไม่เอาเขาแล้วไงนะคะเขาก็ต้องทนทุกข์ทรมานหรือว่าหาคนมาแก้ขัด นะคะในความรู้สึกของเขาเพื่อที่จะทำให้นะ อีโก้ของเขาเนี่ยมันเหิมเกริมนะคะคือเหมือนกับว่าการที่คุณไม่ได้รักเขาการที่คุณไม่ยินดีที่จะเปิดแขนนะอ้ารับเขากลับคืนมาเนี่ยมันเป็นการที่ทำให้เขาเสียความมั่นใจในตัวเองมือที่สามเป็นคนมาเติมเต็มอีโก้ให้กับเขานั่นเองนะนี่คือสิ่งที่เป็นปมในใจของคนรักของคุณมาก นะคะฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ